อ่ะ พี่สิงห์ขึ้นหน่อยค่ะทราบแล้วค่ะ คอมเมนต์ไหลเร็วมาก มุมขวาล่างนะคะ พี่สิงห์กดเชื่อมต่อ VJ มานิดนึงนะคะ จะได้แบบพูดคุยกันหน่อยนี่เอาณัฐพลใช่ไหมอ่ะลองดูกด ขออนุญาตปิดเพลงนะคะ รับไหมเอ่ย ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอู้ได้พบพ่อเจอพานกันสักทีนะคะพี่ถิง สวัสดีค่ะ VJ Honda ค่ะ
สวัสดีครับบีเจฮอนด้าโอ้ย เห็น
ดีใจมาก
FC คอมเมนต์มาเยอะมากเลยแต่พอดีผม กำลังยุ่งอยู่ไงก็เลยยังไม่ได้กดเข้ามา
บอแมนเขาบอกบอแมน
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
พี่เอาจริงตอนนี้เราแอบลอยลำนะ เราลอยลำเลยนะ เพราะว่าพลังอำนาจเนี่ย 9,000 คนอยู่ในเนี้ย
ว้าวสุดยอด
เมื่อวานแค่ 8,900 นะพี่วันนี้ 9,000 แล้ว แล้วสติกเกอร์คือส่งไม่หยุด
นะ
ส่งแบบไม่หยุด non-stop
น่าจะเป็นเลย โอ้ด้อมนี้เขาสุดยอดอยู่แล้วด้อมนุกปายเนี่ย
ได้ ได้ใช่แล้วฮอนด้าได้ฟังเรื่องราวมาเขาบอกว่าพี่สิงห์กับศิลปินแล้วก็แฟนคลับต่างๆ เนี่ย ค่อนข้างเชื่อมต่อ connect กันแบบเป็นปกติอยู่แล้วแบบ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นครอบครัว อันนี้ยืนยันไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเป็นครอบครัวใหญ่นะครับเพราะว่าเวลาเราทำกิจกรรมหรืออะไรเนี่ย
ประมาณเลย
ค่อนข้างจะส่งถึงกันแล้วก็ไปร่วมงานกันหลายๆงานบ่อยมากแล้วก็ FC น่ารักมากครับ
อืม
FC นุกปาย FC บ้านสิงห์นะครับเขาแบบ เขาเต็มที่มากกับทุกงานทุกอย่างที่น้องไปหรือว่ามีงานที่ไหนอะไรเงี้ยนะฮะเขาจะ support ไปมาหาสู่หรือกิจกรรมต่างๆที่ น้องมีส่วนร่วมอะไรต่างๆเขาก็จะเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ FC นุกปายน่ารักมากครับ
จริงวันเนี้ยด้าจัดมา2 ครั้งวันเนี้ยวันที่2พี่สิงห์ด้าเพิ่ง
ครับ
<clears throat> รับรู้ถึงพลังอำนาจอ่ะ มันจึ้งมากอ่ะ มันจึ้งแบบ
พี่สิงห์ไม่เปิดกล้องนะเพราะตอนนี้หน้ามันมากตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขออนุญาตใช้
เออก็เลย แวะเข้ามาทักทายนิดนึง
ได้ขออนุญาตใช้บารมีบุญพี่สิงห์นิดนึง ตอนเนี้ยห้องเราอ่ะมีสติกเกอร์อ่ะครบทุกลายยกเว้น2ลายที่ VJ Honda ยังไม่มีบุญตาได้เห็น คือลายปราสาทกับลายเครื่องบิน ขอพี่สิงห์ขอใช้บุญบารมีพี่สิงห์ เต้าแฟนคลับให้เลือกลายปราสาทกับลายเครื่องบินให้ VJ Honda ได้เห็นเป็นบุญตาหน่อยค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ <laughs> แล้วส่งไปให้ใครเนี่ยส่งไปที่ไหนอ่ะเออ
เอาดีๆนะ ส่งไปที่คะแนนโหวตนี่คะแนนโหวตโหวตตรงนี้คุณพี่เรากดส่งของขวัญเหมือนส่งของขวัญนะเนาะเป็นชื่อของ
อ๋อ ตรงไหนอ่ะ อืม
JT JTMA 2022 นุกปาย พี่นุกกับพี่ปายจะได้คะแนนตามราคาสติกเกอร์เลย
อ๋อ
เช่นเครื่องบินลำละ 4,000 กว่า
อ๋อ
coin
อืมอืมอืม
พี่นุกพี่ปายได้ไปเลย 4,000 คะแนน ซึ่งจริงบ้านเนี้ยส่งมากกว่า
โอ้
4,000 แบบ
โอเคโอเค
ระเบิดระเบ้อ
ได้ได้งั้นมีเวลาส่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้จะส่งไปให้ก่อน
ถึงวัน ได้ค่ะ ถึงวันที่ 23 ค่ะ ซึ่งงานประกาศรางวัลของจุกของเราจะจัดขึ้นในวันที่ 5 เมษายน
อ๋อโอเคโอเคครับก็ทักยังไม่ได้ทักทายเลยทักทายพี่พี่ FC นุกปายทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ โควิดแล้วก็งานหลายๆงานก็เลื่อนด้วยตอนนี้น้องนุกก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงได้เจอกันนะครับพี่พี FC ช่วงนี้ก็มาอยู่ที่จุกไปก่อนพลางๆก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ทักทายทุกคนนะครับ
มาอยู่เลยมาอยู่เลย เพราะว่ายิ่งอยู่ในช่วงเวลา1
ครับ
ทุ่มถึง3 ทุ่มนะพี่สิงห์ยอดสูงสุดเนี่ยจะเก็บเป็นคะแนนด้วย
ครับ อ๋อครับครับครับ
แล้วมีอีกข่าวหนึ่งที่หนูจะแจ้ง
ได้เดี๋ยว จะแวะมาบ่อยๆครับ
ฝากพี่สิงห์ให้แบบน่ายินดีมากคือแฟนคลับพูดตลอดว่า เราจะผลักดันศิลปินที่เราชื่นชอบเนี่ยไปให้ถึงจุดสูงสุดของเขาให้ได้ เขาจะต้องเป็นที่รู้จักของประชาชนในวงใหญ่กว่านี้อีกให้ได้ เขาจึงทำทุกวิถีทางทั้งร่วมทำ mission อยู่รวมกันและร่วมส่งคะแนนเนี่ยแบบเต็มที่เลย
สุดยอดสุดยอด FC บ้านสิงห์ FC นุกปายสุดยอดจริงๆครับก็ขอบคุณพลังรักที่มีให้น้องๆทั้งสองคนนะฮะนุกกับปายคือน้องทั้งสองคือเขาน่ารักอยู่แล้วนะฮะทั้งในสายตาผมเองแล้วก็พี่ๆ FC นะฮะ นุกปายอยู่กับผมมาก็นานหลายปีเหมือนกันน้องๆก็ ไม่เคยทำให้หนักใจนะฮะอยู่มาด้วยความรักดูแลกันแบบครอบครัวนะครับเป็นศิลปินสองคนที่ผมรักเหมือนลูกเหมือนน้องคนหนึ่งเลยนะครับก็อยู่ด้วยกันมาแบบครอบครัวตลอดนะฮะก็ ไม่แปลกใจหรอกที่พี่ๆ FC รักขนาดผมยังรักน้องเลยครับก็คือเขาวางตัวดีนะฮะน่ารักทั้งสองคนเลยนะฮะก็ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนน้องทั้งสองคนนะครับ
ได้ค่ะ และช่วงนี้ค่ายบ้านสิงห์ยังรับศิลปินเพิ่มอยู่ไหมครับพอดีหนูแบบจะร้องเพลงให้พี่สิงห์ช่วยฟังหน่อยว่ามันพอได้ไหม
วีเจเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
เป็นคนสารคามจ้า
อ๋ออยู่ใกล้กันมาขอนแก่นมาแวะหาอยู่ขอนแก่นเด้อเออ
หน้าแบบว่าพ่อใดเป็นศิลปินใดอยู่บ่จ้าจะร้องเพลงกับเทายาโมให้ฟังจ้า
โอ้ยสบายสบาย <laughs> เอาลอง sample ดูเอาจากทอนดู
<coughs> ขออนุญาตนะคะ
จ้า
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ ได้ไหมพี่อันนี้หนูเอาแค่นิดเดียวนะหนูไม่ร้องเต็มเสียงนะพอได้อยู่ไหม
ได้ได้พี่ว่า วีเจด้านน่าจะรุ่งกว่านะตอนนี้นะ
จังหวะได้เสียงตะกุกตะกักมาก จังหวะได้เสียงตะกุกตะกักมาก แสดงว่าค่ายเนี่ยเขาคัดศิลปินดีมีคุณภาพ และ entertain แฟนคลับแบบสุดจริงใช่ไหม
ครับ ก็
สุดจริงๆ
หลักๆเลยก็เรื่องนิสัยใจคอแหละ เรื่องการวางตัวเรื่องการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย ที่นี่จะค่อนข้างจะบ่มเพาะบินพิเศษก็คือ อยากให้น้องออกมาเป็นศิลปินที่น่ารัก แล้วก็พี่ๆ FC เนี่ยเข้า มาชื่นชมชื่นชอบแล้วไม่ผิดหวังกลับไปอะไรเงี้ยฮะเราก็จะพยายามเจียเรื่องนิสัยใจคอเป็นหลักนะครับที่บ้านสิงห์เรา ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆถ้าด้าได้มาขอนแก่นหรือแวะมา อะไรมาหากันได้นะฮะยินดีต้อนรับเสมอนะครับน้องด้า
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลย
ฮอนด้าใช่ไหมไม่พี่ก็ไม่
วันนี้แฟนดอมได้กำลังใจจากหัวหน้าบอสใหญ่พี่สิงห์ไปอีกหนึ่ง ต้องแตกแต่แน่นอน อาจมีการทะลุหมื่นวันนี้
เดี๋ยววันนี้ได้เห็นปราสาทแน่นอนอะไรนะไอ้ปราสาทกับอะไรนะเครื่องบิน
บอกได้เลยว่าพี่สิงห์สบายใจได้เลยว่างานจุก Music Award ปีนี้ ไม่พ้น หนูว่าไม่พ้น ไม่พ้นหนุกไปเตรียมตัดสูตรเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เตรียมตัดสูตรเลยค่ะ ขอบคุณพี่สิงห์มากวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณด้าครับขอบคุณน้องด้าครับสวัสดีครับพี่ FC สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เลิศ เป็นกรรมไงอ่ะเป็นกรรมพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องเป็นไงล่ะ กำลังใจจากพวกเธอมันแตกแตนนะ ฉันยินดีกับพวกเธอมากจริงๆอันนี้พูดแบบในฐานะเพื่อนนะ ฉันยินดีกับพวกเธอมากจริงๆที่แบบ การที่เราชอบใครคนหนึ่งมากๆแล้วแบบทั้งหมดของเขาอะเห็นค่าในตัวเราด้วยอะ มันแบบเป็นความรักเป็นพลังงานที่ถูกส่งกันกลับไปกลับมาแบบ มันมีแต่จะเพิ่มพูนอะเข้าใจปะเหมือนเวลาที่แบบ มอเตอร์มันหมุนรอบอันเนี้ยแล้วมันผลิตกระแสไฟฟ้าได้อะคือแบบนั้นเลย คือไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมุนอยู่อย่างเดียวแล้วแบบ มันถึงจะไม่เกิดอะไรขึ้นอะนะฟังสัมภาษณ์เมื่อกี้พี่สิงห์ก็โอ้ รู้เลยว่าสนิทกับแฟนคลับนะศิลปินก็รักเป็นลูกเป็นหลานกันเว้ยแบบ มันเลิศ มัน ฟังแล้วมันอิ่มเอมใจอ่ะ ฉันนะใช้คำว่าฉันนะได้ความสบายใจมากในการจัดในห้องเนี้ยคือฉันไม่ต้องเครียดเลยว่าจะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าเธอคือทุ่มกันสุด ฉันติดสีรุ้งมาเลยฉันสบายใจเนาะแบบ feel แถมยังได้ฟังเรื่องราวดีๆของความรักความทุ่มเทความ เอ็นดูซึ่งกันและกันซึ่ง ไม่ใช่ว่าแฟนคลับเอ็นดูศิลปินอย่างเดียวศิลปินก็ยัง เอ็นดูแฟนคลับไม่พอร่วมกันจนถึง 9,000 กว่า ดีเจดาด้าดีเจฮอนด้าคนนี้ได้ทำลายสถิติพี่พิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะพี่พิมพ์ทำมา 8,900 ด้าทำไปเท่าไหร่ 9,000 แล้วเนี่ยด้าเลื่อนอ่านเมนเท่าไหร่มันไม่สุดเลยมันเยอะแบบเยอะไม่ไหวอะ เยอะแบบไม่ไหวอะแก มันไม่ไหวเลยฉันไม่รู้จะเลื่อนยังไงมันถึงจะสุดเนี่ยแกเอ้ยฉันอยากจะอ่านว่าตอนนี้มันอัปเดตอยู่ที่เท่าไหร่ฉันอ่านไม่ได้เพราะมันเลื่อนแบบเธอโทษนะเร็วเท่ากับแบบ เร็วเท่ากับเวลาเรา เคยใช้คอมพิวเตอร์รุ่นเก่ามันคือแบบ <laughs> แบบนั้นเลยอะเธอมันเร็วมากฉันไม่สามารถกดเลื่อนอ่านอะไรได้เลยมันแบบ เร็วไม่ไหวเร็วแบบเร็วไม่ไหวพี่นาดเลยอะ แบบนั้นเลย สุดยอด นี่ไงมีคนแคปไว้เขาบอกว่า 9,488 คน ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาฮัชชาไม่ธรรมดา แต่ ฉันเลขสวยอ่ะซื้อหวยไหมจ๊ะเลขสวยซื้อหวยไหมจ๊ะเมื่อกี้มีคนส่งรูปพี่นุกคำหยีมาจ้าฉันทำด้วยจ้า เลขสวยไหมจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้เรียบร้อยกับกิจกรรมฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ VJ Honda นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากความเมตตารักกรุณาไว้ให้ด้วยนะคะ VJ Honda นี้สามารถติดตาม VJ Honda ได้ที่ IG นะคะ Honda_ อัครวุฒิเหมือนชื่อนี้เลยนะคะแล้วก็ Honda นะคะเพิ่งมีซีรีส์ on air ไปเมื่อวานนี้เองนะคะสามารถย้อนชมได้ที่ VTV ด้วยนะคะกับซีรีส์เรื่องลาคุยซีนเมนูลับฉบับแก้มยุ้ยนะคะฝากติดตามด้วยแล้วก็ไปติดตาม follow IG Honda ได้เลย เดี๋ยวเราได้กลับมาเจอกันอีกในวันที่15และ16ซึ่งก็ถือว่าใกล้เข้ามาจะวันตัดสินแล้วเนาะวันตัดสินมันวันสะสมคะแนนสุดท้ายมันวันที่23เนาะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกนะคะยังไงฝากนะคะไป follow Instagram แล้วก็จะได้กลับมาเจอกันอีกในวันที่ DJ Honda มาจัดแน่นอนก่อนไปขออนุญาตเปิดเพลงที่ตั้งใจว่าจะเปิดไว้เลยคือ โบกมือ bye bye โบกมือ bye bye จบไลฟ์นี้ก็จะลง Honda ก็จะลงเหมือนกัน เดี๋ยวไปพบกันเลยนะคะกับเพลง